ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับคลิปนะคะก็เราทำการเงินก่อหนี้ไม่ก่อหนี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมานะคะ <coughs> เราก็จะมาปิดบัญชีขั้นต้นนะคะปิดบัญชีขั้นต้นนะคะก็คือเรา เมื่อตะกี้คลิปที่แล้วมันผิดพลาดไปนะคะก็ <coughs> เราสามารถที่จะกดนะคะ การคำนวณค่าเสื่อมราคาเนี่ยค่ะเรากดไปกี่ครั้งก็ได้นะคะก็คือระบบมันจะจำจากครั้งสุดท้ายตัวนี้นะคะเมื่อเรากดปุ๊บนะคะ ระบบมันก็จะจำนะคะมันก็จะจำจากครั้งสุดท้ายนี่แหละ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เราก็ไปดูนะคะ รายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ เดี๋ยวดูก่อน อย่าลืมอ่านอีกนะคะ รายงานการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะ ก็ลองเลื่อนดูนะคะ นะคะว่าระบบมันประมวลค่าเสื่อมราคาประจำปีไปให้แล้วยังนะคะ ให้แล้วยัง นะคะ ก็ประมวลไปแล้วเนาะนะคะก็คือถ้าเกิดแบบนี้มันช้าทีนี้เราต้องการจะตรวจสอบ ให้ทุกประเภทเลยนะคะทุกประเภทเลย เราก็มาที่เมนูระบบสินทรัพย์นะคะ มาจะทำสินทรัพย์นะคะ นะคะแล้วก็เลือกทั้งหมดก็ได้ค่ะทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดแบบนี้เนาะนะคะ ก็คลิกดาวน์โหลดไฟล์นะคะ นะคะ คือเราต้องสร้างความมั่นใจนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่เท่านะคะ กับไฟล์พิสูจน์แล้วเมื่อเราไปวางแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องไปเมนูปรับปรุงค่าเสื่อมราคานะคะประจำปี นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่รอ ระบบ LS แจ้งไป KM นะคะให้เขาปรับปรุงเพราะว่าถ้าเกิดไม่ถูกต้อง ก็น่าจะมาจากระบบเนาะนะคะ แล้วก็ Copy แค่คอลัมน์ U ก็พอ นะคะเพราะว่าเราได้ตรวจสอบแล้วว่ามันตรงกับ สินทรัพย์ตรงกับบัญชีหมดแล้วนะคะจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เหลือแค่มาตรวจสอบว่าระบบได้คำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีครบหมดทุกหมวดไหมถูกต้องกับ ที่เราคิดไว้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะนะคะ เราก็มาวางนะคะก็วางเลยเนาะเมื่อกี้นะคะ เราก็มาวางแบบนี้ค่ะ มาวาง1 2 3แบบนี้นะคะ นะคะเมื่อวางได้นะคะมันก็จะ คำนวณว่ายกไป65เนี่ยเท่าไหร่นะคะผลต่างไม่มีแบบนี้นะคะส่วนที่มันปรากฏแบบนี้นะคะใครมีจำหน่ายให้ลูกระหว่างปีนะคะตกหล่นนะคะแบบนี้นะคะก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่า ฐานสินทรัพย์นะคะมันจะจำมาจาก ตอนที่เราปิดบัญชีปี64นะคะจำฐานตอนที่เราปิดมายกมานะคะก็จะมาทั้งหมดนะคะเพราะนั้นการที่ดูว่า มันถูกต้องนะคะกับบัญชีไหมค่าเสื่อมสะสมก็ให้ไปดูที่เมนูแรงการคำนวณค่าเสื่อมราคานะคะตัวนี้ เราก็เลือกดูนะคะ ก็ทุกอย่างแสดงว่าไม่มีผลต่างก็ระบบได้คำนวณไว้ถูกต้องทุกหมดแล้วนะคะอย่างนี้นะคะ เราก็สบายใจ ต่อไปนะคะต่อไปเพราะว่า เราต้องเป็นคนขี้ระแวงค่ะการเงินนะคะ เชื่อใจใครไม่ได้ <coughs> เราก็มาตรวจสอบลูกหนี้ก่อนนะคะถ้ายังไม่ตรวจสอบเนาะก็มาที่ระบบ รับจริงนะคะตามงบประมาณนะคะตอนนี้ ดาวน์โหลดไป นะคะ ก็เลือก65ไปทุกหมวดก็ได้นะคะ ตุลา ถึงกันยานะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะก็ export แบบนี้ไปนะคะแล้วก็ มา export งบทดลอง30 กันยานะคะแล้วก็ รายงานรับจ่ายนะคะแล้วก็เราก็ไปที่ไฟล์พิสูจน์นะคะไฟล์พิสูจน์ก็ครูได้ทำไว้เลยเนาะนะคะเมื่อกี้พอดีคลิปมัน นั้น <coughs> มันเสียไปนะคะ ก็เมื่อเราเอาทดลองนะคะที่ดาวน์โหลดเนาะกันยาก็มาวางในชีตเราละ S นะคะรายรับจริงเราก็มาวางนะคะมาวางนะคะรายงานลูกหนี้ค่าน้ำขยะนะคะก็มาวางนะคะ รายลูกหนี้ประปานะคะเราก็มาวางนะคะแล้วเราก็ไปเทสดูซิว่าระบบงบประมาณกับ ระบบบัญชีตรงกันแล้วยังนะคะก็ปรากฏว่าไม่มีผลต่างแสดงว่าสบายใจได้นะคะลูกหนี้เราก็ตรงเนาะ โอเคนะคะ เพราะนั้น เมื่อเราตรวจสอบหมดแล้วนะคะ ส่งแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดปิดบัญชีขั้นต้นได้นะคะก็สามารถ ที่จะเบิกเงินนะคะให้กับผู้บริหารไปได้นะคะแล้วก็คลิก ปิดบัญชีขั้นต้นนะคะ มันก็จะถามประมาณนี้ หลังโพสต์นี้แล้วก็คลิก กดปิดขั้นต้นนะคะ มันก็จะขึ้นมาด้านบนหมายถึงว่ารายได้รายจ่ายตามบัญชีแยกประเภท นะคะก็คือตามระบบบัญชีส่วนด้านล่างก็คือมาจากระบบงบประมาณที่เมนูระบบงบประมาณนะคะนะได้อธิบายผู้นั้นถูกนะคะมาจากระบบงบประมาณนะคะก็คือเนี่ยค่ะเมนูตัวนี้นะคะ รายรับจริงกับรายจ่ายงบประมาณนะคะก็ด้านล่างนะคะแล้วก็กดตกลงไปนะคะพอเราตรวจสอบแล้วเนาะนะคะก็ โอเคตกลงไป นะคะ นะคะมันก็จะฟ้องนะคะว่า ให้บันทึกมียอดกก2แบบเนี้ย รายงานการเงินปีเก่านะคะขยายไหมนะคะ เราก็ไปดู นะคะ ก็ไปทำก่อน การปรับปรุงบัญชีนะคะ การตั้งลูกหนี้นะคะ นะคะ แสดงข้อมูล นะคะแล้วก็มีอยู่หนึ่งรายแล้วก็คลิกจะทำนะคะ ครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะคะ มันก็จะออกมานะคะเราก็กดปุ่มพิมพ์ไป นะคะเมื่อเราจะทำลูกหนี้นะคะขอโทษทีเมื่อกี้เนาะนะคะก็ ครั้งที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมันสามารถแก้ไขได้ครั้งที่สองนะคะ เราไปหน้าหลัก ฟ้องอะไรอีกนะคะ ปีเก่าขยายไม่ขยายเนาะ ผิดพลาด การนั้นปีเก่า นะคะความจริงน่าจะลืมกดเสร็จสิ้นนะคะว่าไม่ขยาย ก็ ไม่ได้กดเสร็จสิ้นครูไม่ได้กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ กดเสร็จสิ้นไป นะคะถึงไม่มีก็ต้องกดเสร็จสิ้นนะคะ นะคะ ต่อไป มันบังคับอะไรอีกอ๋อมันบังคับใบผ่านเนาะ กรมโกหกนะคะ แล้วก็บันทึกใบผ่าน
ไว้มันก็เปิดอะไรที่ไหนนึง
นะคะ แล้วก็คลิก สร้างใบผ่านเพราะเราได้ตรวจสอบแล้วเมื่อกี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็กดพิมพ์ไปนะคะ นะคะ กรมโกหกนะคะ ว่าค่อยทำทีหลังก็ได้ แล้วก็คลิก ดูว่ามันฟ้องหรือเปล่า ก็กด ฟ้องอีกนะคะ ก็กด ต้องทำให้ครบเมนู นะคะ เราไปปิด ฟ้องอีกไหม ยังฟ้องอีกนึง เริ่มกรอกนะคะเมื่อกี้ นะคะ ก็ทีละตัว นะคะ แล้วก็ลบ นะคะ นานๆทีเนาะต้องกรอกนะคะ503แล้วก็ไม่ขยายแล้วนะคะ Copy แบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ก็ ไม่ขยาย เพื่อความมั่นใจดูอีกทีหนึ่ง นะคะ นะคะ ไปดูมันให้อีกไหมนะคะนานๆที ปีหนึ่งครั้ง หากตรวจสอบถูกต้องแล้วกดปิดนะคะบันทึกปิด นะคะก็ปิดไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปปริ้นใบผ่านนะคะ นะคะให้เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จปิดขั้นต้นนะคะก็กรมหลอกว่า จะกดคำนวณเมื่อไหร่ก็ได้ปรากฏว่าบังคับนะคะเพราะนั้นแสดงว่าเราต้องกด คือถ้าลงทรัพย์สินไม่ครบก็ ยังปิดขั้นต้นไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนาะนะคะ